คุณอย่าหวังว่าวันนี้ตำรวจทุกคนจะทำงานให้คุณเต็มร้อย ถ้าคุณไม่มีปัจจัย ตำรวจเดี๋ยวนี้ยิ่งกว่าพระอีก ต้องถวายปัจจัยงานถึงเดินถ้าไม่มีปัจจัยงานไม่เดิน ผมเข้าใจชีวิตความเป็นตำรวจ ทุกโรงพักทุกพื้นที่ ของ ตำรวจไทยทั่วประเทศ บางคนโกงเพราะเป็นเด็กนายไอ้นี่เราเห็นนี่ บ้านอยู่ตรงข้ามกันโอ้ยนี่โกง แม่งโกงเอาโกงเอาเนี่ยแป๊บเดียวซื้อรถหรูแป๊บเดียวแม่ง ใส่ทองแป๊บเดียวแม่งซื้อบ้าน มันไม่โดนถูกดำเนินคดีหรอวะ กูโกงมั่งดิพอตัวเองไม่เคยโกงไม่มีนายไปโกงถูกจับได้ แต่เด็กนายโกงไม่เป็นไรไม่ผิดแต่เด็กไม่ได้มีเด็กนายถูกจับได้หมด มันเหลื่อมล้ำกันมากขนาดนี้เลยในสังคมตำรวจ นักข่าวตำรวจดูแลอย่างดี ตำรวจนักข่าวคู่กันปาต้องโกเพราะต้องเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ถ้าตำรวจคนไหนอยากดังต้องดูแลนักข่าวถ้าไม่ดูแลนักข่าว ไม่ดังเร็ว นักข่าวบางคนต้องต่อย อยู่สำนักข่าว ไม่ดังเท่าไหร่ คิดดูว่าระดับ ผู้การศูนย์สืบเนี่ย ยังต้องไปจัดงานวันเกิดให้เลยสำหรับนักข่าวต๊อกต่อย เพราะนักข่าวคนนี้ เป็นนักข่าวที่เกี่ยวกับ สังคมตำรวจอัยการ มีการดูแลอย่างดีจ่ายรายเดือนให้ด้วยแถมยังจัดงานวันเกิด สถานที่โอโถง ทั้งกินทั้งปี้สารพัด สังคมเป็นแบบนี้เหรอ จะให้สังคมเป็นแบบนี้ทุกที่เหรอครับ ประเทศจีน เขาเป่าหมอระขับ เขาใช้เครื่องเลเซอร์จี้ที่ปากเลยครับ ปุ๊บขึ้นเลยว่าดิจิตอลขึ้นเลยว่ากี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ บ้านเราแม่งต้องไปเป่า ได้ใช้เครื่องเป่า พอเป่าขึ้นเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรไอ้เมื่อกี้ซ้อม เอามา 5,000 เอามา 10,000 เอามา 15,000 ไอ้เมื่อกี้เนี่ยซ้อมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั่งพักก่อน อีกชั่วโมงหนึ่งค่อยมาเป่าใหม่ไปแดกน้ำไปไปขี้ไปเยี่ยวไป อีก1 ชั่วโมงค่อยมาเป่าใหม่เมื่อกี้มันซ้อมนะพอได้ 5,000 10,000 15,000 ไปนั่งพักก่อนชั่วโมงหนึ่ง เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ยังไม่เอาจริง นะ เมื่อกี้ยังไม่เอาจริง พอรับใต้โต๊ะ 5,000 10,000 15,000 ไอ้น้องเดี๋ยวไปนั่งพักก่อน พี่ดูแลวเอง เดิน ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ไปนั่งพักเดี๋ยวค่อยเป่าใหม่แต่เมื่อกี้ซ้อม แม่งขึ้นไป100 กว่าซ้อมไว้ก่อน พอบอกรับตังค์นะซ้อมก่อน เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันควบคุมได้เวลาเป่าอ่ะ พอไอ้นี่ไปเยี่ยวไปแดกน้ำไปกินอะไรก็แล้วแต่อีก1 ชั่วโมงมาเป่า ปุ๊บ ต่ำกว่า50กลับบ้านได้เนาะไป ดูแลตัวเองดีๆนะ หรือจะให้พี่ไปส่งไหม ถ้ายิ่งเป็นผู้หญิงนะสวยๆหน่อยนะพี่ขับรถให้ไหมน้อง นี่คือของจริงที่เกิดขึ้นบนด่านตำรวจไทย สังกัดบกจร กองกำกับการ1ผมมีภาพเก็บวิดีโอไว้ เผื่อผู้การบกจร รุ่น50สนใจติดต่อได้ ประเทศไทยมันเกิดการคอร์รัปชัน ทุกหน่วยงานทบวงกรมแล้วมันจะอยู่กันยังไง ประเทศจีนผมไปมาเนี่ยผมสบายใจมากเลย พอเข้าเช็คอินโรงแรมปุ๊บ พาสปอร์ตปุ๊บแม่ง พาสปอร์ตเราลิงก์ไปถึงโรงพักของประเทศจีนแล้ว มึงจะไปเที่ยวไหนเนี่ย มึงเหมือนมี GPS ติดตามตัวเลย เราไปเที่ยวผับปุ๊บ ออกมาหน้าผับตำรวจขี่จักรยานมาถึงปุ๊บสวัสดีครับ แต่เราฟังภาษาไทยไม่ออกภาษาจีนไม่ออกหรอกแต่เรามีล่ามแปล เขาดูแล้วว่าหนึ่ง เราเมาไหมสองเราออฟเด็กมาไหม ใน KTV ของประเทศจีน เพราะกฎหมายประเทศจีนค่อนข้างรุนแรง ถ้าคุณเมา เดี๋ยวเขาจะเอา คนขับรถมาให้หนึ่งคน โดยจ้างคนขับรถคนเนี้ย ขับรถคุณเนี่ยไปส่งที่โรงแรมให้ นี่ประเทศจีนเขาแก้ปัญหาแบบนี้ เมาแล้วขับติดคุกนะครับของประเทศจีน ประเทศไทยไม่ติดคุกครับ มันอยู่ที่ว่ามึงจะจ่ายสดหรือมึงจ่ายไม่สด ถ้ามึงจ่ายไม่สดมึงก็ไปเข้าสอบสวน ไปปรับที่ศาล ตามล้อ นี่คือสังคมไทยกับประเทศจีนฟ้ากับเหวผมไปเที่ยวจีน5 วัน ผมไม่เคยเห็นมีคดีอาชญากรรมในประเทศจีนประเทศจีนไม่มีนะเหมือนเมืองไทย ขี่มอเตอร์ไซค์มาชักมีดดาบฟันกันยังกับหนังจีนไม่มีครับเพราะประเทศจีนชักดาบที6 เดือนครับติดคุกนะครับ6 เดือน ประเทศไทยแม่งปรับ100 เดียวชักดาบ มีปืนมีระเบิดติดคุกแม่งตลอดชีวิตประเทศจีน ประเทศไทยแม่ง ไม่เป็นไร นักเรียนตีกันทุกวัน ชาวบ้านเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ตำรวจแม่ง ถ้าไม่ตายแม่งก็ไม่เป็นข่าวว่าไม่เป็นไร ชาวบ้านลูกหลงแม่งซวยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แม่งพวกนักเรียนตีกัน เฟี้ยงระเบิดปิงปองกัน ปืนยิงกัน ความซวยอยู่ที่ชาวบ้านไม่รู้เมื่อไหร่จะถูกลูกหลงตายถ้าเป็นข่าวก็ตำรวจถึงจะตามจับถ้าไม่เป็นข่าวแม่งก็ ช่างมันเถอะ กูขี้เกียจไปตามเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ ที่ต้องตามเพราะว่าไม่มีใครมาร้อง1 ปีที่ผ่านมาหรือ10 กว่าปีที่ผ่านมา ผมทำอาชญากรรมมา ผมเห็นตำรวจไทยเป็นอย่างนี้ทุกปี อย่าบอกนะครับว่าไม่มีตั๋ว อย่าบอกว่าไม่มีตั๋วนะ ตั๋วมีทุกปีครับ เด็กบางคน ตั๋วดีแม่งก็ขึ้นเร็วเด็กบางคนตั๋วไม่ดีแม่งก็ถูกปัดออกเพราะอะไร เด็กบางคน4 ปี ตามหลักเกณฑ์ ได้เป็นผู้การ แต่บางคน พอถึงเข้าบอร์ดเอ้ยนี่มันต้อง6 ปีขึ้นไป ไอ้4 ปีคนนี้คนเดียวที่ยกเว้นเพราะว่าเป็นตำแหน่งพิเศษ ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวผ่านแต่คนอื่นที่เข้าหลักเกณฑ์4 ปีเหมือนกันไม่ผ่านเพราะกลัว6 ปีขึ้นไปไอ้5 ปีเนี่ยก็ไม่ได้4 ปีก็ไม่ได้ นี่คือหลักเกณฑ์ของตำรวจที่ในการแต่งตั้งโยกย้าย คนที่เก็บตั๋ว ทุกกองบัญชาการ รายชื่อ นะครับ พวกนี้ ผมจดไว้หมดอยู่ในหมุดบันทึก ทุกกองบัญชาการ ทุกหน่วยงานทบวงกรม เราจะมีรายชื่อคนเก็บตั๋ว พร้อมกับบัญชีม้า ในการโอนเงินเข้าบัญชีม้า แล้วก็ไปเบิกเงินจากม้า มาเข้ากระเป๋าเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ไปจัดสรรกันตามหน่วย ถ้าใครบอกไม่จริง มาดีเบตกันก็ได้ มาท้ากันก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะเปิดบัญชีม้าให้ดูแล้วจะเปิดชื่อตำรวจที่ไปเก็บตังค์ด้วย ผมอยากบอกทุกคนนะครับว่า เราอยู่ในวงการนี้มา10 กว่าปี นะครับ เราไม่เคยกลัว ผมไม่เคยกลัวหรอกเพราะว่า ผมอยากบอกทุกคนว่า ทุกเรื่องราว มันมีที่มาและไปและเหตุ ผมเชื่อผมเถอะ ผมพูดวันนี้ เดี๋ยวไม่เกินชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง ต้องมีโทรศัพท์มาหาผมอย่างที่ผมไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวมีคนโทรหาผมเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับวงการตำรวจ ผมไม่ได้ทำแค่เรื่องของ อาชญากรรม แต่ผมทำเรื่องของส่วนรวมตามที่นายผมสั่ง ผมบอกแล้วเรื่องเสี่ยงๆนะไม่ค่อยมีใครหรอกนอกจากผม เราได้ส่งคนไปถ่ายรูป ได้ไปทำข้อมูล ที่ call center เป็นบัญชีม้า มีการเติมบัญชีม้า ทุกวันวันละ100 กว่าคนในการเปิดบัญชี ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ขั้นตอนของการผ่านด่านธรรมชาติ โดยที่ไม่ได้ผ่านด่านตม. ผ่าน คลองลึก นะครับ เขาเรียกว่าขุมทรัพย์ของคลองลึก เดี๋ยวหลังปีใหม่เราจะมีการยื่นหลักฐานทั้งหมดที่เราเก็บรวบรวมมาได้ ไปมอบให้กับคุณอุ๊งอิ๊งเพื่อในการปราบปราม